บทที่ 6 แพรท้อง 10 วันต่อมา การฝึกงานของแพรธาราสิ้นสุดลง พร้อมกับความสำเร็จด้านการศึกษา ตามที่เธอมุ่งมานะบากบั่นด้วยตนเองมาตลอดช่วง 4 ปีที่ผ่านมา หากวันนี้พ่อยังอยู่ พ่อคงจะภูมิใจและดีใจกับความสำเร็จของเธอในครั้งนี้ ถึงแม้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแม่จะตัดขาดจากกันมานานหลายปี แต่ลึกๆในใจก็ยังคาดหวังว่าข่าวดีในชีวิตของเธอนี้ จะมีแม่ร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จ แต่คำตอบก็เป็นเหมือนดังเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา
มึงจะไปได้ดิบได้ดีขายตัวให้ใครที่ไหนก็ไป แต่อย่าซมซานกลับมาอ่อยผัวกูอีก ไม่อย่างนั้นแม้แต่กระดูกพ่อมึงกูก็ไม่เกรงใจหรอกนะ
นั่นสินะ ทั้งๆที่เคยทะเลาะกับแม่ว่า เธอไม่มีวันที่จะขายตัวเพื่อหาเงินส่งตัวเองเรียนเด็ดขาด แต่พอมาเจอปัญหาเรื่องบ้าน และอยู่ในสถานการณ์บีบคั้นทำให้เธอไม่มีทางเลือกที่ดีไปกว่านั้นมากนัก ไม่มีญาติพี่น้องที่พอจะหยิบยืม ยื่นมือเข้ามาช่วยได้ เพื่อนฝูงพริตตี้ที่คบกันในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัย ก็ไม่สนิทใจกันสักคน และท้ายที่สุดก็ต้องเลือกทิ้งศักดิ์ศรีที่มันกินไม่ได้ เพื่อรักษาสมบัติชิ้นสุดท้ายที่พ่อสร้างมันมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเอาไว้ให้ได้ เลือกทางผิดก็แค่เลือกใหม่ เอาความผิดพลาดในชีวิตมาเป็นบทเรียน เชื่อว่าชีวิตมีทางเลือกเสมอ ห้ามยึดติด ห้ามยอมแพ้ อะไรที่มันเสียไปห้ามโทษตนเอง เมื่อเลือกที่จะเดินทางนี้แล้ว แต่ทว่า สิ่งที่เธอกำลังเผชิญหน้ากับมันในตอนนี้ทำเอาความแข็งแกร่งที่มีลดลงเกือบเป็นศูนย์ แพรธารากล้ำกลืนน้ำลายขมปร่าลงคออย่างยากเย็น เหลือบมองเงาสะท้อนของใบหน้าตนเองในกระจก ที่บัดนี้มันขาวซีดมากยิ่งกว่าทุกวันที่เป็นมาคำถามแรกที่ถามตนเองออกไป คือเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นได้อย่างไร ประจำเดือนเธอควรจะมาตั้งแต่เมื่อ7 วันที่แล้ว แต่ยังไม่มีวี่แววจะมา เข้าใจว่าอาจเกี่ยวกับภาวะความเครียด จึงทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน แต่อาการอาเจียนตอนเช้าผสานกับอาการวิงเวียนศีรษะที่เริ่มทวีความรุนแรงหนักข้อเข้า พอมีโอกาสได้นั่งทบทวนเรื่องราวทำให้คิดถึงศึกเร่าร้อนของสตรอเบอรี่และไวน์แดงในคืนหนึ่งเมื่อ1 เดือนที่ผ่านมา คืนนั้นเขาและเธอเมามาก และสุดท้ายจึงต้องพิสูจน์ความจริงให้รู้ชัดว่าอาการแปลกๆเหล่านี้ใช่อาการของคนแพ้ท้องหรือไม่ เธอท้อง ชุดอุปกรณ์ตรวจสอบการตั้งครรภ์ที่โชว์เด่น2 ขีด ถูกวางลงบนเคาน์เตอร์ข้างอ่างล้างหน้าอย่างอ่อนแรง ความรู้สึกปวดหนึบแล่นขึ้นมาจุกอก มือวางทาบลงบนหน้าท้องแบนราบของตนเองโดยอัตโนมัติ เธอควรจะทำยังไงต่อไปดี บางทีก็นึกโกรธโทษตนเองที่ไม่รอบคอบ รู้ทั้งรู้ว่าวันนั้นเขาไม่ได้ป้องกันเต็มที่ แต่เธอเลือกจะเชื่อใจเขาว่าไม่มีทางพลาด และที่สำคัญคือผ่านมา10 วันแล้ว ที่กลกันจบความสัมพันธ์กับเธอตามข้อตกลง ทั้งที่คิดว่าเรื่องระหว่างเธอกับเขาคงเป็นเพียงแค่ความทรงจำดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แต่ว่าตอนนี้เธอมีอีกหนึ่งชีวิตที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาในท้อง แล้วเธอควรจะตัดสินใจเอายังไงต่อดี จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือควรจะบอกกลกันให้รับรู้ ผู้หญิงที่เป็นเพียงคู่นอนอย่างเธอ เขาจะรับผิดชอบลูกในท้องของเธอไหม เมื่อลูกที่เกิดมาไม่ได้เกิดขึ้นจากความรักของคนทั้งคู่เป็นจุดเริ่มต้น นั่งคิดนอนคิดตลอด1 วันเต็มๆ จึงตัดสินใจได้ว่า เธอเลือกที่จะบอกเรื่องนี้กับเขา ช่วงเย็นของวันต่อมา กลการประหลาดใจไม่น้อย เมื่อจู่ๆอดีตนักศึกษาผูกปิ่นโตของเขาติดต่อขอพบแจ้งว่ามีเรื่องสำคัญที่ไม่สะดวกพูดคุยทางโทรศัพท์ จับสำเนียงฟังเสียงของแพรธารา ดูแหบโหยโรยแรง คล้ายมีเรื่องไม่สบายใจอย่างหนักหน่วงทำให้เขาตัดสินใจเป็นฝ่ายที่มาหาเธอเองที่คอนโดมิเนียม เชิญค่ะ เธอเชื้อเชิญให้เขาเข้าไปภายในห้อง และนำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้ เมื่อมีโอกาสได้สำรวจอดีตคู่นอนของตนเองใกล้ๆ จึงได้เห็นว่าเพียงแค่1 อาทิตย์กว่าๆที่ไม่ได้เจอกับแพรธารา เธอดูซูบลงไปพอสมควร แต่ถึงกระนั้นเสน่ห์เย้ายวนยังคงดึงดูดเขาให้ชวนมองได้เสมอ เธอเดินเข้ามานั่งลงฝั่งตรงข้ามกับเขา แต่ยังไม่ยอมเอ่ยปากบอกเรื่องสำคัญกลกันจึงเป็นฝ่ายเริ่มเปิดบทสนทนาขึ้นมาซะเอง
มีเรื่องอะไรจะให้ฉันช่วยเหลือเธอหรือเปล่า
คนมีเรื่องสำคัญจะบอกสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ ยิ่งเมื่อเห็นสีหน้าของกลกันที่บางเฉย ดูท่าทีเย็นชา เหมือนวันที่เขาบอกลาเธอครั้งสุดท้ายแล้วนั้น ใจดวงน้อยยิ่งรู้สึกวูบโหวงขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก นั่นปะไรยังไม่ทันได้พูดอะไร อาการที่เกิดขึ้นกับเธอในทุกวันก็ตีรวนขึ้นมา รบกวนการสนทนาของเธอและเขาซะก่อน แพรขอตัวสักครู่นะคะ พูดจบก็วิ่งเข้าห้องน้ำเพื่ออาเจียน ใช้เวลาอยู่นานสักพักใหญ่ จนกระทั่งได้ยินเสียงเคาะประตูห้องน้ำ
แพร
เขาเรียก เธอจึงรีบล้างมือล้างหน้า แล้วเปิดประตูออกมาด้วยความรีบเร่ง จนเท้าสะดุดกับพรมเช็ดเท้าหน้าห้องน้ำส่วนเซไร้เรี่ยวแรง เกือบจะล้มหัวขมำดีที่กลการยืนอยู่ไม่ไกลจากเธอ จึงคว้าตัวเธอเอาไว้ได้ทัน
ไม่สบายเหรอ ไหวหรือเปล่า จะให้ฉันพาไปหาหมอไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่หน้าเธอดูซีดมากเลยนะ ควรจะไปให้หมอตรวจดูสักนิดก็ดี
เขาพูดในขณะที่ประคองเธอไปนั่งที่โซฟาในห้องรับแขกดังเดิม คราวนี้เธอจึงไม่คิดที่จะอ้อมค้อม หากประวิงเวลาเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าอาการแพ้ท้องอาจเล่นงานเธออีกจนคุยกันไม่ทันรู้เรื่อง แพรไม่ได้ป่วยเป็นอะไรค่ะ แต่ที่แพรอาเจียนก็เพราะว่า แพร แพ้ท้อง ประโยคบอกเล่าของเธอทำเอาคนหวังดีชะงักไปชั่วขณะ ก่อนจะขมวดคิ้วมุ่นถามกลับมาเพื่อให้แน่ใจ
เธอพูดว่าอะไรนะแพร
แพรท้องค่ะ บอกออกไปแล้วก็รู้สึกเหมือนหัวใจมันเต้นระรัวหนักหน่วงมากยิ่งขึ้น สีหน้าของคนเป็นพ่อของลูกเธอในตอนนี้ซีดเผือดลงไม่ต่างจากเธอสักเท่าไหร่ เธอเม้มปากเข้าหากันแน่นมากขึ้นเมื่อได้ยินประโยคต่อมาจากเขา
ฉันป้องกันทุกครั้งที่เรามีอะไรกัน มั่นใจว่าไม่มีทางพลาดแน่ๆ
เขาไม่เชื่อ เขายังคงมั่นใจว่าเขาป้องกันตนเองและคู่นอนดีไม่เคยพลาด แต่หลักฐานที่แพรธาราหยิบขึ้นมาวางบนโต๊ะให้เขาเห็นยิ่งทำให้ใบหน้าคมคายเคร่งเครียดขึ้นไปอีกเท่าตัว เขาตัดจบความสัมพันธ์กับเธอมาได้ไม่นานแต่เธอกลับบอกเขาว่าตอนนี้เธอท้องลูกของเขาซะแล้ว เขามั่นใจว่าแพรธาราไม่มีคนอื่น ตลอด4 เดือนที่ผ่านมาเธอนอนกับเขาแค่คนเดียว แต่การที่จะให้ยอมรับเรื่องนี้โดยไม่คิดอะไรก็คงไม่ใช่ เพราะหากเธอท้องจริงๆเรื่องที่เกิดขึ้นนับว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาและเป็นเรื่องใหญ่สำหรับครอบครัวของเขา ถ้าคุณกันจะคิดแบบนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะว่าแพรจะทำให้คุณเดือดร้อน แพรแค่อยากจะบอกให้คุณรับทราบ ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องให้คุณมารับผิดชอบแพรกับลูก เธอเดาว่าเขาคงไม่พอใจที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับคนที่เป็นอดีตคู่นอนของเขา ได้ยินเสียงถอนหายใจหนักๆตามมายิ่งอยากจะปิดจบบทสนทนาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
รู้เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อวานนี้ค่ะ
ไปหาหมอก่อนไหมอาเจียนจะหมดไส้หมดพุงแล้ว แล้วเดี๋ยวให้อาการเธอดีขึ้นค่อยมาคุยกัน
สีหน้าเขาดูไม่ต่างจากเธอมากนักแววตาคู่คมที่ฉายแววสับสนหวั่นวิตก ไม่เป็นไรค่ะ ก็แค่แพ้ท้อง เรื่องที่จะบอกก็มีแค่นี้แหละค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ แพรอยากนอนพัก เธอลุกขึ้นลากสังขารตนเองจะหนีเขาเข้าห้องนอนแม้ว่าจะมีอาการหน้ามืดเล็กน้อยแต่ก็ฝืนตัวเองเดินหันหลังถอยห่างจากเขา แต่เขากลับลุกเดินตามเข้ามารั้งแขนเธอเอาไว้ซะก่อน
แพร
เธอหันกลับมาเผชิญหน้ากับเขาช้าๆ ไม่มีประโยชน์อะไรที่เธอจะพูดคุยกับเขาต่อ สายตาเขาที่จดจ้องมองมา มันแทนคำตอบของเขาทั้งหมดซะด้วยซ้ำว่า เขาไม่มีทางยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้น คุณการกลับไปเถอะค่ะ แพรรู้แล้วว่าต้องจัดการตัวเองยังไงต่อ แต่คนฟังกลับไม่เข้าใจปฏิกิริยาของอีกฝ่าย เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่รับผิดชอบ เพียงแต่ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเธอนั้น มันทำให้เขาปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เขามีสิทธิ์คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันมีข้อผิดพลาดตรงจุดไหน และก็ไม่ผิด หากเขาจะคิดว่าเด็กผูกปิ่นโตของเขาตั้งใจให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา อดคิดไม่ได้ว่า หรือเธอมีปัญหาเรื่องเงินหรือยังไง และที่สำคัญ สิ่งที่เขากังวลมากกว่านั้น คือเป็นไปได้ไหม ที่เธอเลือกใช้วิธีนี้เพื่อรั้งเขาไว้ ไม่อยากจบความสัมพันธ์กับเขา เพียงเพื่อต้องการสถานะที่เรียกว่าเมีย แต่ตอนนี้เธอพูดเหมือนกับว่าคิดจะเอาเด็กออก เขาก็คงไม่อาจทนนิ่งดูดายได้
หมายความว่ายังไงที่ว่าจะจัดการกับตัวเอง เธออย่าบอกนะว่าเธอจะไปทำแท้ง
นี่เขาคิดว่าเธอเป็นคนแบบไหนกัน เธอคิดผิดใช่ไหมที่บอกเขาเรื่องท้อง ยิ่งเห็นสายตาที่เขามองมา ราวกับว่าเธอสร้างนิทานขึ้นมาเพื่อหวังจะจับเขา ความรู้สึกดีๆที่เคยมอบให้เขาไปนั้น พังทลายลงในทันที คุณกันก็ต้องการให้แพรทำแบบนั้นไม่ใช่เหรอคะ กลกันขบกรามแน่น เมื่อได้ยินประโยคนี้หลุดออกจากปากแพรธารา เขายอมรับว่าตกใจกับเรื่องสำคัญของแพรธารา ที่เชิญให้เขามารับรู้ในวันนี้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีกับเขามากนัก แต่ถ้าทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริง เด็กในท้องแพรธาราเป็นลูกของเขา เขาก็คงไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบนี้ได้
อย่าประชดฉันแพร ถ้าเขาเป็นลูกฉันฉันก็ต้องรับผิดชอบ
คราวนี้แพรธาราค้อนขวับใส่เขา แต่ละถ้อยคำที่เขาพูดออกมา มันบ่งบอกชัดเจนว่าเขาไม่ได้เต็มใจ แม้ทำใจแล้วว่าไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขา แต่ใจมันก็อดไม่ได้จริงๆ ที่จะประชดประชันอีกฝ่าย คุณกันพูดเหมือนกับว่า ไม่แน่ใจว่าเด็กในท้องแพรเป็นลูกคุณ กลกันใส่หน้าไปมากับอารมณ์คนท้อง ที่ยังตั้งหน้าตั้งตาประชดประชันเขาไม่เลิก พยายามทำใจเย็น รู้ว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องคิดทบทวนหลายขั้นตอน แต่เขาก็ไม่อยากให้เธอคิดทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง
ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น เอาเป็นว่าฉันจะรับปากรับผิดชอบชีวิตของเด็กคนนี้เอง
เขาตัดบท แต่อีกฝ่ายกลับยืนสบตาเขานิ่งๆ
ฉันจะพาเธอไปตรวจแล้วก็ฝากท้องที่โรงพยาบาลเอง แต่ขอเวลาฉันอีกสัก2 วัน เอาไว้ฉันกลับมาจากคุยงานที่สิงคโปร์ซะก่อน
ใจก็อยากจะพาไปตรวจวันพรุ่งนี้ แต่ปัญหาของเขาคือพรุ่งนี้เช้า เขาต้องบินไปติดต่องานที่สิงคโปร์และจะอยู่ที่นั่นประมาณ2 วัน หวังว่าเธอคงจะไม่คิดว่าเขาจะปัดความรับผิดชอบเธอไปไม่แยแส ยิ่งเมื่อเห็นคนสีหน้าอ่อนเพลียยังนิ่งเงียบ ไม่ตอบรับหรือปฏิเสธอะไร กลกันจึงหาทางออกด้วยการใช้เงินแก้ปัญหาเหมือนเช่นที่ผ่านมา หยิบโทรศัพท์มากดลงไป 2-3 ครั้ง แล้วข้อความก็ถูกส่งไปยังโทรศัพท์ของคนตรงหน้า โชว์ให้เธอได้เห็น 31/05/65 20:30 น.บัญชี X262012X เงินเข้า 300,000 บาท
ระหว่างที่ฉันไม่อยู่ อะไรที่เป็นประโยชน์กับคนท้อง เธอก็ไปสั่งมากินบำรุงให้เต็มที่ได้เลย ส่วนเรื่องค่าเลี้ยงดู เอาไว้ฉันกลับมาจากสิงคโปร์แล้วเราค่อยมาคุยกัน
นั่นสินะ สิ่งที่เธอควรจะได้รับคือค่าเลี้ยงดู เธอจะคาดหวังอะไรจากเขาไปมากกว่านี้ เพราะเธอเองก็รู้ดีว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาตลอด4 เดือนที่ผ่านมา มันคือคู่นอน ไม่ใช่คนรักของเขา